five Minutes Podcast brought to you by ศรีจันทร์ Everyday Matte Lipstick Lip Matte แต่ชุ่มชื้น ไซส์มินิกับ สอง สีขายดีเพียง เก้าสิบเก้า บาทที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เท่านั้น
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ five minutes Podcast ไอเดียดีๆใน ห้า นาที คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะนะครับ วันนี้ผมคุยชวนคุยเรื่อง การ manage ของการเป็นหัวหน้าในช่วง crisis นะครับ อีกแล้วนะจริงๆช่วงนี้เราก็จะมีคอนเทนต์แนวนี้อะไรเยอะนะฮะ บทความจาก Harvard Business Review ครับ Are you leading through the crisis or managing the response นะ คุณ leading หรือว่าคุณแค่ตอบสนองกับสิ่งที่เกิดขึ้นหมายถึงว่าเขาตอบสนองกับสิ่งที่เกิดขึ้นหมายถึงว่าเกิดอะไรขึ้นปุ๊บคุณก็ react อยู่ใน reactive mode นะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการ manage crisis เนี่ยสี่เรื่องที่เป็นเรื่องที่คนทำผิดพลาดที่สุด มีอยู่สี่อันด้วยกันนะฮะ อันที่หนึ่ง take a narrow view คือมองเรื่องแคบๆเขาบอกว่ามันมันเป็นเรื่องธรรมดานะที่คนเราจะมองอะไรแคบเวลาเรากลัวมันเป็นเวลาเรากลัวเนี่ยนะครับเราจะมีสิ่งที่เรียกว่า tunnel vision อันนี้คือ เป็นเป็นเป็นทั้งกับในเชิงความคิดและเป็นกับตาเราก็เป็นนะฮะเวลาเราสมมติสมมตินะฮะสมมติว่าคุณ อยู่บ้านปุ๊บแล้วคุณรู้สึกว่ามีโจรเข้าบ้านเนี่ย vision ของคุณเนี่ยมันจะโฟกัสไปตรงหน้าแล้วมันจะไม่ออกข้างๆมันจะโฟกัสข้างข้างหน้าเฉพาะสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ข้างหน้า vision เราจะ tunnel ก็คือแคบ นะฮะ เอ่อใน crisis ไม่ใช่ vision แบบนั้นแต่มันเป็นมันเป็นความคิด ถ้าเกิดเราเราเรา เรามีความคิดที่เป็น tunnel vision เราจะดีไซน์ทุกอย่างที่เป็น self protection คือเราจะ มีมีโอกาสที่หยุดทำทุกอย่าง แต่ว่า ผู้นำที่เก่งจริงเนี่ยจะมองเห็นว่าเรื่องของ crisis มันเป็นเรื่องหนึ่ง แต่สิ่งที่ต้องคิดต่อก็คือหลังจากนั้นจะเอาไง ภาพใหญ่คืออะไร หนึ่งวันนี้เจ็ดวันสิบสี่วันสามสิบวันสามเดือนหกเดือนหนึ่งปีสองปีห้าปี จะเป็นยังไงจาก crisis ครั้งนี้ crisis ครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแล้วหายไปแล้วทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิมแต่ผลของ crisis ในวันนี้เนี่ยจะส่งผลต่อห้าปีข้างหน้าอย่างแน่นอนคนที่มองเรื่องนี้ออก ยกตัวอย่างนะครับหลายคนอาจจะบอกว่าเออนี่เป็นโอกาสที่ดีเหมือนกันนะที่จะตัดบางธุรกิจและ ลงทุนเพิ่มในบางธุรกิจ คำว่าลงทุนเพิ่มกับ crisis ช่วงนี้มันฟังดูแบบไม่ไม่ make sense ออกมากๆใช่ไหมสำหรับธุรกิจส่วนใหญ่ แต่ว่าบางทีมันต้องทำ อันนี้ก็คือเรื่องของวิวเรื่องที่สอง get seduced by managing บอกว่าคนจำนวนมากเนี่ยมีความรู้สึกว่าอยากจะต้อง บริหารจัดการอะไรบางอย่าง นะฮะ คำว่าบริหารจัดการอะไรบางอย่างเนี่ยก็คือต้องตัดสินใจอะไรตลอดเวลาต้องมี decision making ตลอดเวลา เขาบอกเลยว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ย ในการ manage crisis ที่ถูกต้องเนี่ย คุณต้อง ต้องให้ ต้องเลือกคนให้ถูกหนึ่งเลือกคนให้ถูก นะครับ แล้วต้องเชื่อเขาแม้ว่าเขาต้องกำลังต้องตัดสินใจที่สิ่งที่เป็น tough decision คุณ provide support แต่อย่าไปตัดสินทุกเรื่อง นะฮะ เป็นที่มาของข้อที่สาม over centralizing the response เรื่องปกติเหมือนกันเวลามี crisis การตัดสินใจมักจะถูกรวบกลับมาที่อยู่ที่ผู้นำนะฮะ แต่มันมีข้อเสียอยู่เหมือนกันการทำแบบนี้ บางทีเนี่ยมันกลายเป็นว่าคุณไปสร้าง layer ใหม่ที่ไปตัดสินเรื่องเล็กๆตลอดเวลาคือเหมือนกับไป micro manage เรื่องเล็กๆที่เยอะแยะเต็มไปหมด นะครับ solution ที่ที่ดีกว่าการทำแบบนั้น คือ เขาบอกว่า seek order rather than control คำว่า order ในที่นี้หมายถึง คุณต้องทำให้คนของคุณรู้ว่า องค์กรคาดหวังอะไรจากเขา แล้วเขาต้องคาดหวังอะไรจากคนอื่นนี่คือคำว่า order ถ้าทุกคนรู้ว่า order คืออะไรคำว่า order ไม่ใช่คำสั่งนะครับคำว่า order นี่หมายถึงว่า นี่คือมาตรฐานและสิ่งที่มันควรจะต้องเกิดขึ้นมันคือบรรทัดฐานขององค์กรเราในตอนนี้ แทนที่เราจะลงไปควบคุมทุกสิ่งทุกอย่าง ลงไปดู budget อ่ายกตัวอย่าง budget ตัดทุกอย่างเลยนะลงไปดูกระดาษที่จ้งทิชชู่ไปตัดหมดเนี่ยนะฮะ ไม่ใช่วิธีที่ดี วิธีที่ดีคือทำให้ทุกคนรู้ว่าณตอนนี้ priority หลักขององค์กรคืออะไรเราควรใช้เงินกับเรื่องอะไรและเราไม่ควรใช้เงินกับเรื่องอะไรแล้วให้อำนาจกับคนที่เขา อยู่ในหน้าที่ทำต่อไป ข้อที่สี่คือ forgetting the human factor ในช่วงเวลาของ crisis แบบนี้เนี่ยบางทีหัวหน้า leader เนี่ยก็จะไปโฟกัสกับเรื่องของ ราคาหุ้นนะฮะ รายได้ cost ต่างๆพวกนี้จนลืมไปว่าจริงๆเนี่ยคนเนี่ยสำคัญมากโดยเฉพาะครั้งนี้เนี่ยมันเป็น crisis ที่เกี่ยวกับสุขภาพของคนแล้วด้วย ถ้าหากว่าคุณ manage crisis ครั้งนี้โดยที่ไม่ ใช้คำว่าไม่เห็นหัวคนแล้วกันนะใช้คำนี้แล้วกันนะหรือว่าไม่ได้ดูแลคนดีให้ดีพอ นะฮะคุณอาจจะรอด crisis ครั้งนี้ไปได้ โดยมีกำไรก็ได้นะ นะฮะตัวเลขดีราคาหุ้นดี แต่ไม่ได้ใจ และเมื่อไม่ได้ใจแล้วเนี่ยทีมที่สร้างขึ้นมามันก็ไม่แข็งแกร่ง วันหนึ่งเขามีโอกาสไปที่อื่นเขาก็ไป แต่กลับกันถ้าคุณดูแลคนของคุณให้ดี คุณอาจจะรอดจาก crisis ครั้งนี้ไปถ้าคุณดูแลคนคุณดีคนของคุณทุกคนช่วยเหลือกันเต็มที่ คุณอาจจะรอดไปแบบดีมากๆเลยก็ได้เพราะว่าคนของคุณช่วยเหลือกันเต็มที่หรือคุณอาจจะรอดไปโดยที่อาจจะ สะบักสะบอม แต่ถ้ารอดไปได้ วันที่กลับมาคนเหล่านี้เนี่ย ไม่ได้ทำงานกับคุณเพียงเพราะ ค่าตอบแทนอีกต่อไป แต่เขาทำงานกับคุณเพราะเขาเชื่อ ในตัวคุณเชื่อในความเป็นผู้นำเชื่อในหัวจิตหัวใจที่ยอมสู้ยอมลำบากไปกับทีมงาน เชื่อว่าคนนี้ดูแลเราได้ เพราะฉะนั้นเขาทำงาน ด้วยใจด้วย ซึ่งทีมงานที่ทำงานด้วยใจเนี่ย หลังจาก crisis แบบนี้เนี่ยจะมีค่ามโหฬารและมหาศาลมากๆ เพราะฉะนั้น ระวัง trap สี่ข้อนี้ นะฮะ taking narrow view, getting seduced by managing, over centralizing the response แล้วก็ forgetting the human factor ขอบคุณที่ติดตามfive minutes ครับ สวัสดีครับ
five Minutes Podcast Presented by ศรีจันทร์ Everyday Matte Lipstick Lip Matte Size Mini.